สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับสิ่งของมงคลใกล้ตัวเรานะคะ รับรองทำตามนี้ปังแน่นอนนะคะลำดับที่หนึ่งนะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ ไม่ควรมีรอยขาดนะคะ ควรมีเงินอย่างน้อยในกระเป๋า เก้าร้อย บาทนะคะ ใส่ไว้ให้ข้ามคืนนะคะ หลังจากที่ข้ามคืนไปแล้วนะคะ หนึ่งวันเราสามารถนำเงินมาใช้ได้ทำตามนี้นะคะ เงินจะไม่ขาดมือแน่นอนค่ะลำดับที่สองนะคะ ห้องนอนนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าปลายเตียงของเรานะคะ หันไปทางประตูเข้าพอดีไหมนะคะ หากปลายเตียงหันออกนอกประตูนะคะ จะทำให้เราอับโชคและฝันร้ายนะคะ ควรปรับเปลี่ยนทิศทางการนอนใหม่นะคะ ถ้าทำตามที่แอดมินบอกนะคะ รับรองปังแน่นอนเงินทองไหลมาเทมาค่ะ ลำดับที่สามนะคะ ห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะ ควรจะสะอาดอยู่เสมอนะคะ เพราะห้องครัวนะคะ เป็นขุมพลังของบ้านนะคะ หากห้องครัวสกปรกนะคะ จะทำให้เงินทองขาดมือนะคะ เงินทองจะไม่ไหลมาเทมานะคะ ควรสะอาดอยู่เสมอนะคะลำดับที่สี่ค่ะ การสวมแหวนนะคะ ไม่ว่าจะท่านจะมีแหวนชนิดไหนประเภทไหนนะคะ สามารถนำมาเสริมได้เลยนะคะ แต่นิ้วควรที่จะใส่ก็คือนิ้วกลางขวานะคะ ควรจะใส่เสริมตรงนี้เพราะจะเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ ลำดับที่ห้านะคะ ไข่และส้มนะคะ ไข่ควรมีติดบ้านไว้อย่างน้อย แปด ฟองนะคะ ส่วนส้มนะคะ ควรมีติดบ้านไว้อย่างน้อย ห้า ลูกนะคะ จะเพิ่มพูนความสมบูรณ์พูนสุขให้กับบ้านนะคะ จะทำให้บ้านมีเงินทองไหลมาเทมารับรองปังแน่นอนค่ะ